สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้นวันนี้ก็ ที่โคราชนะคะเมื่อคืนฝนตกแรงมากเลยแล้วก็ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะได้รับน้ำฝน เดี๋ยวเรามาโชว์ไม้ดอกสวยๆกันนะคะดอกสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะนี่ค่ะชมพูแบบนี้เลยนี่ค่ะ อันนี้ก็บางดอกก็โดนน้ำแล้วช้ำไปนะคะ ตัวนี้น้องมีนามว่าเอื้องหมายนาดอกชมพูนะคะเอื้องหมายนาดอกชมพู นี่ค่ะ ดูดอกนะคะตัวนี้ออกดอกเก่งนะคะออกดอกเก่งให้ดอกตลอดปีนะคะเดี๋ยวแม่ค้ามีต้นเล็กขายนะคะแม่ค้ามีต้นเล็กขายอันนี้พามาชม ฟอร์มต้นแม่เขาก่อนค่ะนี่ค่ะ บางครั้งบางช่อนะคะดอกเขาจะออกครบเกือบทุกดอกเลยค่ะที่อยู่ในช่อนะคะแล้วก็จะสวยงามมากค่ะแต่ว่าอันนี้มันหันไปทางนี้นี่ค่ะเอื้องหมายนาดอกชมพูนะคะสวยมากนี่เดี๋ยวแม่ค้ามีต้นเล็กขายนะคะ มาค่ะแล้วก็มากันที่ไม้ดอกอีกนะคะไม้ดอกไม้มงคลไม้สมุนไพรนะคะ ตัวนี้น้องมีนามว่าประทุมมานะคะปทุมมา น้องอยู่ในถุงนะคะน้องอยู่ในถุงแบบนี้นะคะ FC ถุงละ60 บาทนะคะถุงละ60 บาทนี่ถุงละ60 บาท ปทุมมานะคะมีทั้ง สีม่วง ม่วงชมพูนะคะแล้วก็สีขาว นะคะแล้วก็ยังมีดอกเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีดอกแบบนี้นะคะแซมออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะกำลังออกมาเต็มเลยค่ะนี่ค่ะจะมีดอกแบบนี้แซมออกมานะคะถุงละ60 บาทนะคะ FC ถุงละ60 บาท มาค่ะเราก็มากันต่อที่ต้นกวักเงินเข้าบ้านนะคะต้นกวักเงินเข้าบ้านนี่นะคะน้องเป็นไม้เลี้ยงแดดนะคะเลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะอันนี้ก็คือ ตายแล้วมือแม่ค้าดำจังเลยดูเพิ่งทำสวนมาค่ะ อันนี้นะคะก็คือน้องเขาไม่ได้รับแดดที่เต็มที่แล้วก็เพียงพอนะคะใบเขาก็จะยาว ใบเขาก็จะ ประมาณนี้นะคะที่เขาไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่ส่วนถ้าใบไหนได้รับ แสงแดดเต็มที่นะคะใบเขาจะห่อแบบนี้นะคะใบเขาจะห่อแบบนี้นี่ค่ะใบเขาจะห่อแบบนี้ก็คืออันนี้เพิ่งเริ่มเอาออกแดดนะคะเพิ่งเริ่มเอาออกแดดใบก็จะห่อประมาณนี้นะคะตัวนี้น้องมีนามว่ากวักเงินเข้าบ้านนะคะกวักเงินเข้าบ้านนี่ค่ะ กวักเงินเข้าบ้าน กวักเงินเข้าบ้านนะคะมีว่างอยู่2กระถางนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าไลฟ์เสร็จแม่ค้าจะเอาออกแดดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ปัญหาแดดช่วงนี้ค่ะ นี่ค่ะกวักเงินเข้าบ้านนะคะ นี่ใบจะห่อๆแบบนี้นะคะใบจะอมเทาๆนะคะใบจะอมเทานี่ค่ะใบจะอมเทาๆแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะสวยงามแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะกวักเงินเข้าบ้านค่ะ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะตัวนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็มากันที่ลิ้นมังกรนะคะตอนนี้ว่างอยู่2กระถางแล้วนะคะเมื่อเช้ามีลูกค้ารับไปแล้วนี่นะคะลิ้นมังกรซุปเปอร์บาร์นะคะซุปเปอร์บาร์ตัวนี้นะคะนี่ใบน้องจะเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะเป็นเกลียวๆแบบนี้เลย แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะมีว่างอยู่2กระถางค่ะ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นว่านแสงอาทิตย์นะคะเป็นว่านแสงอาทิตย์นี่ค่ะ ว่านแสงอาทิตย์ แม่ค้าขายอยู่ ต้นละ100 บาทนะคะต้นละ100 บาทแต่ เวลาขนส่งนะคะดอกน้องจะมีปัญหานะคะจะเหี่ยว คือดอกน้องจะบานได้ไม่หลายวันนะคะ ขอคนรับได้นะคะนี่ค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกุหลาบหินนะคะกุหลาบหินตัวนี้80 บาทนะคะในกระถาง5 นิ้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น พิงค์เลดี้นะคะ80 บาทเช่นกันค่ะ ชวนชมด่างนะคะเหลืออยู่2กระถางค่ะ เหลืออยู่2กระถางนะคะแล้วก็ตัวนี้สาคูด่างนะคะ150 บาทนะคะ150 บาท แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นงาช้างบอนเซลนะคะงาช้างบอนเซลนี่ค่ะ80 บาทนะคะเดี๋ยวให้ดูฟอร์มแม่นะคะเดี๋ยวให้ดูฟอร์มแม่ อันนี้ค่ะ นี่นะคะฟอร์มแม่เขาค่ะ นี่ฟอร์มแม่เขา อันนี้ฟอร์มลูกค่ะอันนี้ฟอร์มแม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ว่านนกคุ้มนะคะว่านนกคุ้มว่านนกคุ้ม80 บาทนะคะ80 บาท นี่ค่ะ ว่านนกคุ้ม80 บาท แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นทองอำพันค่ะทองอำพัน350 บาทนะคะทองอำพันส่วนกุหลาบหินต้นนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะยังอยู่ที่ราคาเดิมค่ะ50 บาทค่ะแล้วก็ โอ้โห น้องโดนฝนค่ะตุ้ยไปแล้วค่ะ แม่ค้าลืมเก็บเข้า โรงเรือนค่ะ แล้วก็กวักมรกตสีดำนะคะกวักมรกตสีดำกระถางละ100 บาทนะคะกระถางละ100 บาทแล้วก็เราเจอศัตรูแล้วค่ะ ศัตรูของเรานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคือศัตรูของเรา แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ ยูโฟเบียนะคะ50 บาทนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นพญานาคราชนะคะจริงๆน้องเป็นสี อมชมพูนะคะเพราะว่าน้องเป็นไม้ด่างชมพูค่ะแต่ว่าแสงไม่เพียงพอนะคะแม่ค้าเอามาไว้ฝั่งนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้รับแสงแดดนะคะ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็เดี๋ยวจะย้ายไปไว้ฝั่งนู้นแล้วค่ะเพื่อให้ได้รับแสงนะคะสีจะได้สวยค่ะแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ เกล็ดกระโห้นะคะเกล็ดกระโห้200 บาทค่ะน้องอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เปเปอร์สตรอเบอรี่นะคะเปเปอร์สตรอเบอรี่อันนี้ก็คือถ้าได้รับแสงแดดเช้านะคะช่วงเช้านะคะหรือแสงที่เหมาะสมนะคะใบเขาจะสีชมพูได้กว่านี้อีกค่ะอันนี้ก็คือ ตอนนี้แสงยังไม่ได้ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโลมานะคะโลมาตัวนี้นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่50 บาทนะคะ แล้วลืมบอกเปเปอร์ไปค่ะเปเปอร์50 บาทนะคะเปเปอร์50 บาท แล้วก็เดี๋ยวนะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนี่ ตัวนี้จะ ไม่แน่ใจว่าเรียกขนเม่นไหมคะเพราะว่า ตัวที่เป็นขนเม่นนะคะเขา จะมีหนามที่แบบคือเขาจะไม่ลักษณะจะไม่คล้ายแบบไม่ใช่แบบนี้ค่ะ หรือว่าขนเม่นแม่ค้าก็ไม่ทราบชื่อนะคะตัวนี้ อยู่150 บาทนะคะ150 บาท แล้วก็สำหรับ ตัวนี้จะเป็น ม้าลายนะคะม้าลายด่างขาวม้าลายด่างขาวม้าลายด่างขาวรับหน้าร้านนะคะรับหน้าร้านถ้าอยู่ในดินเผาแบบนี้รับหน้าร้านนะคะ รับหน้าร้าน ถามได้ค่ะ ถามได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยมเงินยมทองค่ะยมเงินยมทอง150 บาทนะคะกุหลาบหินตัวนี้นะคะกุหลาบหินตัวนี้100 บาทค่ะ อันนี้เป็นตำลึงนะคะตำลึง แล้วก็ ชาฮอกเกี้ยนตัวนี้นะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วแบบนี้นะคะ100 บาทนะคะดอกสีขาวเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีผลสีเขียวนะคะผลสีเขียวเวลาผลสุกนะคะจะเป็นสีแดงค่ะ ผลสุกจะเป็นสีแดงตอนนี้ เต็มต้นเลยค่ะผลเต็มต้นเลยนี่นะคะ100 บาทนะคะสำหรับอันนี้ก็150 บาทนะคะในกระถางดินเผาค่ะตัวนี้จะเป็นแก้ว อินโดนะคะแก้วอินโดแคระนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือดอกหมดไปแล้ว1ชุดแล้วก็กำลังมาอีกค่ะแก้วกำลังมาอีกดอกแก้วกำลังมาอีกค่ะดอกหอมมากเลยค่ะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะพุดชมพูค่ะพุดชมพูดอกสีชมพูแบบนี้นะคะ ดอก สวยมากเลยค่ะออกทุกช่อเลยค่ะออกทุกช่อเลย ดอกเก่าก็ร่วงโรยนะคะร่วงโรยไปตามกาลเวลาดอกใหม่ก็กำลังจะผุดขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ดอกจะไม่ค่อยทนเพราะว่าฝนกระแทกดอกเขาค่ะ พุดชมพูนะคะแม่ค้าส่งต่อให้350 บาทราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องก็เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะกุมารแดงเรียกทรัพย์ค่ะกุมารแดงเรียกทรัพย์ตัวใบกลมนะคะหรือว่าเชอรี่เรดนะคะนี่ค่ะกุมารแดงของจริงเลยค่ะแดงแป๊ดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรวยทรัพย์สีทองนะคะรวยทรัพย์สีทอง150 บาทนะคะส่วนกุมารแดงเรียกทรัพย์250 บาทนะคะทรัพย์มงคล150 บาท100 บาทค่ะแล้วก็ Super Red นะคะ100 บาทเช่นกันค่ะ ส่วนบีโกเนีย บีโกเนีย นี่นะคะ อันนี้คือน้องได้แสงนะคะน้องได้แสงใบน้องก็จะออกกัดสีแดงแบบนี้นะคะแม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ80 บาท เดี๋ยว ยกให้ FC ดูแป๊บหนึ่ง ว่า80 บาทประมาณไหนแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ80 บาทนะคะ80 บาทนี่ค่ะ80 บาท ดอกสีชมพูนะคะบีโกเนียลำนะคะส่วนอันนี้คือ พุทธรักษานะคะ พุทธรักษาด่าง ตัวนี้ดอกสีส้มนะคะ ตัวนี้ดอกสีส้ม ตัวนี้50 บาทนะคะ50 บาท50 บาท อันนี้ก็จะเป็น ขี้ปลาวานขี้ปลาวานขี้ปลาวาน70 บาทนะคะ70 บาท โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นกระถาง 11 นิ้วนะคะ250 บาทนะคะ250 บาท โชคเก้าชั้นดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวลืม ไผ่ฟิลิปปินส์ไผ่ฟิลิปปินส์ก็ 80 บาทค่ะ ส่วนในกระถางดินเผานะคะ รับหน้าร้านนะคะ150 บาทค่ะ ไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นออมเงินนะคะ ออมเงิน ออมเงินกระถาง6 นิ้วนะคะ กระถาง 6 นิ้ว 50 บาทค่ะ ออมนาคนะคะ ออมนาค ออมนาคก็ นี่นะคะ 50 บาทเช่นกันค่ะ ส่วนสีฟ้าฟ้านี้จะเป็นยากำจัดหอยทากนะคะ ยากำจัดหอยทากนี่ค่ะ 50 บาทเช่นกันนะคะ ออมเงินนะคะ น้องเป็นไม้มงคล แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ภูเอนจอยนะคะ หรือว่าภูงาช้างนะคะ ก็คือถ้าขึ้นหลักแล้วนะคะ ที่เป็นใบใหญ่ก็จะเรียกน้องว่าภูเอนจอยนะคะ 50 บาทเช่นกันนะคะ มากันที่ พริกค่ะพริกด่างพริกด่างพริกด่างตัวนี้นะคะ 50 บาทค่ะ ไหลเหลือง 50 บาทนะคะ ไหลเหลือง 50 บาท อันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ค้าจะเปลี่ยนราคาแล้วนะคะ แม่ค้าจะเปลี่ยนราคาแล้วตอนนี้ยังให้อยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท150 บาทนะคะ นี่ค่ะ อาทิตย์หน้าแม่ค้าจะเปลี่ยนราคาแล้วนะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรสำริดนะคะ มีหน่อออกมาแล้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 200 บาทนะคะ ลิ้นมังกรสำริดค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ริบบิ้นชาลีสีชมพูค่ะ150 บาทนะคะ ริบบิ้นชาลีสีชมพู ส่วน ตัวนี้นะคะจะเป็น สายเพชรสายรุ้งค่ะ เพชรสายรุ้ง น้องเป็นไม้ที่ต้องเลี้ยงแดดนะคะ เลี้ยงแดดนะคะ น้องต้องได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะ สีน้องถึงจะเข้าชมพูนะคะ กระถางละ 80 บาทนะคะ เพชรสายรุ้ง ส่วนตัวนี้ เกลียวเงินเกลียวทองหรือว่าเกลียวสวรรค์นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ 150 บาทเช่นกันนะคะ 150 บาทเช่นกัน เดี๋ยวนะคะ พวกนี้ก็จะกระถางใหญ่ ใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะ ลืมชื่อค่ะ บุษบาพารวยค่ะ ตัวนี้ดอกเขาจะสีม่วงๆนะคะ ดอกเขาจะสีม่วงๆนี่ค่ะ กระถางใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้เลยนะคะ บุษบาพารวย กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ250 บาทนะคะ บุษบาพารวยค่ะ สบาพารวย อันนี้ก็จะ อันนี้โชว์ อันนี้ขายหน้าร้านแล้วกันนะคะห้าร้านหน้าร้านนะคะ เนี่ยค่ะโป๊ยเซียนดอกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ พุ่มใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ดูสีนี้นะคะ สีนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้าน มาหน้าร้านนะคะ FC อันนี้จะเป็นม่วงกำมะหยี่นะคะ ม่วงกำมะหยี่ ม่วงกำมะหยี่กระถางนี้แม่ค้าไม่ได้ขายนะคะ กระถางนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ คือตัวนี้นะคะ น้องได้รับแสงแดดเช้านะคะ แสงแดดเช้า สีก็จะม่วงแบบนี้นะคะ สีก็จะม่วงแบบนี้นี่ค่ะ น้องได้รับแสงแดดเช้านี่ค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้น้องไม่ได้รับแสงนะคะ น้องไม่ได้รับแสง เพราะว่าแม่ค้าเอามาไว้ข้างใน สีของเขาก็จะไม่ม่วงเท่าไหร่นะคะ ไม่ม่วงเท่าไหร่ ต่างจากตัวนี้นะคะ ต่างจากตัวที่ได้รับแสงเช้านะคะ สีจะม่วงแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องมีชื่อว่าม่วงกำมะหยี่นะคะ ส่วนแม่ค้าขายแม่ค้าจะขายตัวนี้นะคะ ขายตัวนี้กระถางละ 80 บาทนะคะ ถ้าลูกค้ารับไปลูกค้าก็ไปวางในที่ที่ได้รับแสงแดดเช้านะคะ นี่ค่ะ สีจะม่วงแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่นะคะ มาดูอันนี้ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีเพลี้ยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้แม่พันธุ์เหลืออยู่แค่กระถางเดียวค่ะ นี่ค่ะ ม่วงกำมะหยี่นะคะ ส่วนกวกพระพรหมกวกพระพรหมป่าด่างขาวนะคะ กวกพระพรหมป่าด่างขาว นี่เลยค่ะ หลอดใหม่กลางแล้วนะคะ หลอดใหม่กลางแล้ว คือแม่ค้าขายอยู่ 250 บาทนะคะ 250 บาทนะคะ กวกพระพรหมป่าด่างขาวค่ะ 250 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็น บันไดเศรษฐีนะคะ 50 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นภูหินอ่อนนะคะภูหินอ่อนภูหินอ่อน 80 บาทนะคะภูหินอ่อน 80 บาท ภูบาซิลภูบาซิล3สี 80 บาท เปเปอร์นะคะ เปเปอร์ เปเปอร์ 100 บาทนะคะ เปเปอร์ ส่วนกุ้งนะคะ ส่วนกุ้ง 150 บาทนะคะ กุ้ง แล้วก็มากันที่ตัวนี้จะเป็นเฟิร์นขนนกนะคะ รับหน้าร้านนะคะ ส่วนนี้จะเป็น เศรษฐีแก้มป่องนะคะ200 บาทนะคะ เศรษฐีแก้มป่อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หน้าวัวใบหัวใจนะคะ หน้าวัวใบหัวใจ550 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ550 บาทค่ะ หน้าวัวใบหัวใจนะคะ ส่วนอันนี้ว่านรางเงินนะคะ100 บาท ตัวนี้ก็คือจะเป็น ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อนะคะ รับหน้าร้านนะคะ100 บาท น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ ลิ้นมังกร80 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็150 บาทรับหน้าร้านนะคะ ตัวนี้ก็150 บาทรับหน้าร้านนะคะแล้วก็มีแบบกระถางพลาสติกขายด้วยนะคะ กระถางละ100 บาทค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชม แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีค่ะ